ประสบการณ์มีพื้นที่ในการเรียนรู้ และก็เป็นโอกาสที่กองทุนจะได้มาแนะนำภารกิจของกองทุนให้กับน้องๆผู้ผลิตหน้าใหม่ด้วย อยากจะเล่าแบบ กระชับกระชับนิดหนึ่งว่าอย่างปีที่แล้วเนี่ยตอนที่เราเปิดให้มีการยื่นข้อเสนอโครงการ เพื่อขอรับทุนเนี่ยเราก็เปิด ประเด็นเชิงยุทธศาสตร์นะครับแล้วหนึ่งในประเด็นเชิงยุทธศาสตร์ก็คือให้ทุนไปผลิตภาพยนตร์ แต่เป็นที่น่าเสียดายมากว่าปีที่แล้วเนี่ย ไม่มีผู้เสนอรายใดที่ผ่านการคัดเลือกเลย นะครับก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเราต้องเตรียมความพร้อมก่อน นะครับปีนี้เนี่ยเรากำลังจะเปิดให้มีการยื่นข้อเสนอโครงการเพื่อขอรับทุน แต่ว่าปีนี้ประเด็นเรื่องภาพยนตร์เนี่ยเราตัดออกเนื่องจากว่า ระยะเวลาของกองทุนเนี่ย1 ปีเนี่ยมันสั้นมาก นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราจะเริ่มด้วยการให้พัฒนาบท นะครับปีนี้เนี่ยใครที่สนใจก็ลองไปติดตามดูนะครับกองทุนจะมีประเด็นในการพัฒนาบทภาพยนตร์ด้วย นะครับทีนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่าโครงการไทยทันเทรนด์เนี่ย ก็เป็นหนึ่งในภารกิจที่เราต้องการส่งเสริมผู้ผลิตนะครับสื่อภาพยนตร์และสารคดีที่เกี่ยวข้องนะครับโดยการที่จะเชิญ วิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญผู้รู้นะครับจากทั่วโลกนะครับมาอัปเดตสถานการณ์ว่าในแง่ของนวัตกรรมเทคโนโลยีเนี่ยโลกเขาไปถึงไหนแล้ว นะครับตัวอย่างความสำเร็จนะครับในจีนในอินเดียในเกาหลีนี่เนี่ยเขา มีบทเรียนอย่างไรที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในประเทศไทยได้นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยจริงๆเราก็นำร่องไปนะครับจากผู้เชี่ยวชาญในประเทศไทยนะครับในการเปิดเสวนาวันแรกวันนี้เป็นวันที่2นะครับพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะครับเป็นวันที่3พรุ่งนี้เนี่ยเราก็ได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตอินเดียประจำประเทศไทยมาเป็นโอปาฐกถาด้วย นะครับสิ่งที่เราต้องการมากๆก็คือว่าเราต้องการให้เวทีไทยทันเทรนด์วันนี้นะครับมันจุดประกายนะครับความตื่นตัวของผู้ที่ต้องการเข้าสู่วงการอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับแล้วเราเชื่อว่าในประเทศไทยเนี่ยมีคนไทยเองนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่ๆนะครับรุ่นพี่ปื๊ดหรือว่าน้องๆรุ่นใหม่ที่ยังเรียนมัธยมอยู่เนี่ย มีความสามารถมีทักษะมีความรู้ในการที่จะเป็นคนเขียนบทได้เป็นคนกำกับได้หรือเป็นคนที่ผลิตหนังสั้นได้หนังใหญ่ได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับกองทุนในฐานะเป็นองค์กรของรัฐก็เต็มใจนะครับและก็ยินดีที่จะผลักดันให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากเชิญชวนนะครับว่าทุกท่านที่พลาดโอกาสในการที่จะรับชมสดนะครับใน งานเสวนาไทยทันเทรนด์เนี่ยในช่วงเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยอยากให้ไปฟังย้อนหลังเมื่อวานผมนั่งฟังแล้วลุกไม่ได้เลยต้องเรียนว่าเนื้อหาดีมากนะครับตั้งแต่การถอดบทเรียนการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีรวมถึงการความก้าวหน้านะครับของ วงการในประเทศไทยรวมถึงการเรียนรู้จากต่างประเทศด้วยครับ
อย่างน้องๆถ้าน้องๆสนใจเขาต้องเริ่มจากตัวเองยังไงบ้างครับ
เริ่มจากต้องถามใจตัวเองน้องๆก่อนน้องชอบ งานนี้ไหมนะครับถ้าน้องชอบงานนี้เนี่ยน้องก็ลองดูว่าพื้นฐานเป็นยังไง นะครับถ้าเริ่มตอบตัวเองได้ว่าชอบจริงๆนะ การสร้างอุตสาหกรรมสื่อหรือการทำการผลิตนะครับชอบเขียนบทก็กองทุนก็มีเวทีในการฝึกอบรมในการเขียนบทนะครับเราเชิญวิทยากรมาจากทั่วโลกเหมือนกันนะครับ 2-3 ปีก่อนก็มี เราเชิญวิทยากรจากเกาหลีใต้นะครับมาสอนเรื่องการเขียนบทภาพยนตร์นะครับการเขียนบทละครซีรีส์ในเมืองไทยเองเนี่ยเราทำงานร่วมกับสมาคมที่เกี่ยวข้องนี้ทุกสมาคมนะครับเปิดหลักสูตรอบรมเราอบรมให้ก่อนนะครับแล้วก็สำรวจความต้องการว่าเขาจะไปต่อหรือต่อยอดตรงไหนอย่างไรนะครับเสร็จแล้วก็จัดหลักสูตรที่2ที่3ตามมาและที่สำคัญก็คือว่าเราก็เปิดโอกาสว่าน้องๆถ้าสนใจจะขอทุนก็ให้มาฝึกเขียนโครงการเรามีเทรนนิ่งให้ด้วยนะครับแล้วก็เวลาเราเปิดรับข้อเสนอโครงการก็ให้เขาลองยื่นโครงการเข้ามา เราก็ยอมรับนะครับว่าเงินเราเม็ดเงินเราน้อยนะครับในการสนับสนุนทุนแต่ละปี กองทุนมีงบประมาณที่ได้รับจากกสทช.อยู่วงเงินนะครับ500 ล้านบาทเนี่ยเรามาจัดสรรทุนอยู่300ก็คือประมาณ 60% นะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ตั้งใจจริงแล้วก็เพียรพยายามที่อยากเขียนโครงการดีๆมีความตั้งใจดีๆส่วนใหญ่ก็สักพักหนึ่งก็จะมีโอกาสในการที่จะผ่านการคัดเลือกนะครับเพราะฉะนั้นเวทีของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเวทีสำหรับน้องๆตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำครับ
อืมอ่ะอยากให้พี่ๆแต่ละคนแนะนำน้องๆถ้าน้องๆสนใจในการที่จะเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง
ใช่อยากให้พี่ๆได้เชิญชวนน้องๆมาปลุก
ก็
ความตั้งใจของน้องครับ
รวมทั้งสื่อด้วยไหมครับที่อยากจะเป็นนักข่าวอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
อย่ามาเป็นเลย
ได้เลยครับครบเลย
เออ ครบเลยอย่างนี้เราดูมาตรฐานยังไงที่เราจะมอบเม็ดเงินให้กับใครคนใดคนหนึ่งอย่างเงี้ยเราจะดูมาตรฐาน
ใช่ กองทุนเนี่ยเป็นองค์กรเป็นกองทุนนิติบุคคลที่เป็นของรัฐมีพระราชบัญญัติที่มีพระราชบัญญัติในการก่อตั้งเราชื่อบอกเลยว่า
ครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ อันแรกเลยตัวแปรแรกเนี่ยเราจะต้องปลอดภัยก่อน นะปลอดภัยเพราะฉะนั้นเวลาขอทุนมาแล้วจะมีฉากเพศภาษาความรุนแรงนะใช้ภาษาที่ ค่อนข้างที่จะมันหมิ่นเหม่ว่ามันจะไม่ใช่เป็นไปตามปกติวิสัยของสังคมอันเนี้ยก็จะถูกข้อจำกัดแล้ว ส่วนสร้างสรรค์เนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นเบสิกมากเลยทำให้คนยิ้มได้นี่ก็สร้างสรรค์แล้วทำให้คนรักตัวเองทำให้คนรักสังคมรักเพื่อนรอบข้างมีแรงบันดาลใจนะครับทำให้คนลุกขึ้นต่อสู้ในขณะที่มีปัญหาเยอะแยะเต็มไปหมดสื่อสร้างสรรค์ทั้งนั้นเลยนะครับเราของรวมยังรวมถึงความ
ครับ
รู้จัก สามัคคีกันนะครับยอมรับในความแตกต่างหลากหลายในสังคมพหุวัฒนธรรมอันนี้ก็เป็นสื่อสร้างสรรค์ทั้งสิ้นครับ
แต่มีคณะกรรมการตรวจสอบใช่ไหมครับว่าการส่งเรื่องมาอะไรยังไงเงี้ยเรื่องบทเรื่องอะไร
มีคณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยอยู่ประมาณ3ชั้น
สาม
3 ชั้นอันนี้ความยากตรงนี้
เดี๋ยวก่อนนะครับท่านไอ้สามชั้นนี้เป็นตึกใช่ไหมครับหรือว่า
นะครับ เป็น
ไม่ใช่
<laughs> พี่ปืน
คือจริงๆแล้วมันก็เป็นข่าวดีของน้องๆเนาะ
ใช่
แต่ว่ามันเป็นข่าวร้ายสำหรับผมที่ข่าวดีๆนี้มาตอนผมแก่แล้ว
ยังอย่าพูดคำว่าแก่นะครับก็เวลาเราเปิดรับข้อเสนอโครงการเนี่ยผมก็อยากบอกน้องๆว่า น้องๆอย่าคิดว่าอยากจะทำอะไรนะครับให้มาดูงานของกองทุนนิดหนึ่งคือมันจะมีกรอบอยู่งานกองทุนเนี่ยว่าวัตถุประสงค์ของกองทุนภารกิจกองทุนเพราะว่าเกณฑ์ในการที่เราใช้พิจารณาที่พี่ปื๊ดพูดเนี่ยหนึ่งเนี่ยเราดูว่าข้อเสนอโครงการเนี่ยมันสอดคล้องกับภารกิจกองทุนหรือเปล่านะครับก็ไปดูนะครับในเว็บไซต์กองทุนมีชัดเลยนะครับพระราชบัญญัติมาตรา 5เนี่ยบอกเป็นข้อสอบเลยน้องก็ต้องไปดูนะครับทำอะไรก็ได้ที่มันอยู่ในหลักเกณฑ์อันนี้เสร็จแล้วเนี่ยข้อเสนอโครงการเนี่ยเช่นถ้าจะทำหนังส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับวันนี้อินเดียเนี่ยมาเที่ยวประเทศไทยประมาณปี2 ล้านคน นะครับแค่เราทำหนังว่ามีฉากว่าทำไม location นี้คนอินเดียชอบมากเลยซึ่งบางทีเราก็จะไม่รู้มันอาจจะธรรมดาสำหรับคนไทยแต่มันไม่ธรรมดาสำหรับนักท่องเที่ยวชาวอินเดียเราตีโจทย์พวกนี้ออกไปปุ้งเนี่ย
ผมคิดโจทย์ออกแล้วครับ โรตีบ้านเราอร่อยครับ
ให้เขาอินเดียมากินบ้าง
ใช่
ครับเพราะฉะนั้นก็โอเคนะพี่พื้นนะก็
ครับผม
คือมีกระบวนการกลั่นกรองที่ชัดเจนอันเนี้ย ให้ความมั่นใจว่า ของเราเนี่ยระบบการกลั่นกรองข้อเสนอโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะโปร่งใสตรวจสอบได้ นะครับแล้วก็ถ้าตั้งใจทำจริงๆเนี่ยเรามั่นใจว่าจะได้ผ่านการคัดเลือกแน่นอนครับ
ครับผม
ก็จริงๆการจัดงานเสวนาวิชาการไทยทันเทรนด์จับกระแสสตรีมมิ่งกับความสำเร็จอุตสาหกรรมสื่อบันเทิงโลกนะคะ ต้องบอกว่าเป็นงานที่เราจัดขึ้นต่อเนื่องทั้งหมด 3 วัน แล้วก็ทางบริษัททับทิมเนี่ยเรียกว่าได้รับโอกาสค่ะ อันนี้ก็คืออีกหนึ่งบริษัทตัวอย่างนะคะที่ได้รับโอกาสจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้ดูแลด้านการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งสิ่งที่เราเฟ้นหาวิทยากรมาก็ตั้งใจอยากจะมานำเสนอแนวคิด แสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับ ทุกคนในวงการสื่อเพื่อที่จะพัฒนาสื่อ ประเทศไทยของเราเนี่ยให้ไปสู่ระดับสากลให้ได้ค่ะ ซึ่งวิทยากรทั้งหมดรวม 15 ท่านด้วยกันนะคะ ที่อยู่ในงานเสวนาอย่างที่ ท่านผู้จัดการได้กล่าวไปว่า ใครที่ยังไม่ได้รับชมนะคะ สามารถรับชมย้อนหลังได้ เรา คงอยู่ไว้ตลอดเลยสำหรับตัวไลฟ์นะคะ
แล้วใช่ อยากจะเรียนว่าวิทยากรที่มาในงานนี้ทั้ง3วันเนี่ยมันสุดยอดจริงๆนะครับอย่างวันนี้เนี่ยนะครับเรามีวิทยากรจากอินเดียนะครับเป็นผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องมหาราชา
โอ้
เรื่องนี้ผมดูแล้ว
นะครับ
โห
ครับ
เรื่อง
ผมก็ดู
ยอดเยี่ยม
ถังขยะและก็เป็นช่างตัดผมนะเราก็
อ่า
spoil ไปนิดหนึ่งผมอยากจะเรียนว่าเราให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมภาพยนตร์ในอินเดียนะครับค่อนข้างมากนะครับและจะเห็นว่าในกำหนดการที่เราจัดเนี่ยเราเน้นนะครับการถ่ายทอดองค์ความรู้จากอินเดียผมอยากจะพูดตรงนี้นิดหนึ่งว่า อินเดียมันเหมือนกับเป็นประเทศต้นแบบที่เราจะได้เรียนรู้ เนื่องจากว่าอินเดียเป็นประเทศที่ สร้างภาพยนตร์เนี่ยมากที่สุดในโลก เฉลี่ยวันหนึ่งประมาณ 5 เรื่องต่อวัน ปีหนึ่งเนี่ยอินเดียทำหนังนะครับประมาณ 2,000 กว่าเรื่อง แล้วภาพยนตร์เป็นอุตสาหกรรมที่สร้างเม็ดเงินมหาศาล วันนี้ถ้าเราไปดูโรงภาพยนตร์ในประเทศไทยเราจะเห็นว่าคนดูน้อยมากนะครับ เพราะคนดูจะดูผ่านสตรีมมิ่งแต่ในอินเดียเนี่ยคนยังดูหนังในโรงภาพยนตร์อยู่นะครับ แล้วก็ไปต่อคิวกันเลย
ราชา
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ ต้องการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ตรงนี้นะครับ จากหลายๆประเทศนะครับ อินเดียนั้นเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่สำคัญมาสู่ประเทศไทย ซึ่งเราเชื่อว่าคนไทยวันนี้มีความรู้มีความสามารถมีความตั้งใจมีศักยภาพ เขาอาจจะยังขาดโอกาสนะครับขาดการเรียนรู้นะครับ ที่จะต้องภาครัฐจะต้องเตรียมความพร้อมให้ แล้วก็การขาดอาจจะขาดการเข้าถึงแหล่งเงินทุน กองทุนเองเนี่ยยังพยายามแก้ไขข้อบังคับนะครับ ที่จะสามารถร่วมลงทุนกับต่างประเทศได้ หรือว่าเราสามารถจับคู่คนทำธุรกิจนะครับ ผู้ผลิตในประเทศต่างประเทศนะครับ เพื่อให้ผู้ผลิตในประเทศไทยแบบพี่ปื๊ดเนี่ยได้ไปกำกับร่วมนะครับ กับผู้กำกับระดับโลกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับหนังสร้างโดยคนไทย
ผมพูดอังกฤษไม่ได้สักคำเลยนะ
นะครับ ครับ
คุณบินเนี่ยฮะคุณบินเขาก็เป็นผู้กำกับนะ
แม่พี่พูดโอเคบ่อยออก
พี่บินเขาก็ผู้กำกับนะครับ
ใช่ครับก็
แต่ว่าพี่ท็อปเนี่ยไปทำหนังที่อินเดียมาหลายสิบปีแล้วครับ
คนละปืน ผมไปทำมาแล้วผม
พี่ว่าพูดอินเดียหน่อย
ไปทำมาแล้ว
ที่พาน้องๆไปเด็กๆตัวน้อยๆ
หนังในอินเดียเนี่ย มีหลายคนจะรู้สึกว่าอุ๊ยถ่ายยากลำบากมากผมไปที่พุทธคยานะฮะก็สามารถที่จะถ่ายได้ถึง3 เดือนแล้วทุกสถานที่ที่เราต้องการเนี่ยเขาก็อำนวยความสะดวกให้เราหมดเลยพอรู้ว่าเป็นกองถ่ายจากประเทศไทยเนี่ยมันเหมือนกับว่า มันเหมือนมีอะไรโคกันอยู่เกี่ยวกับเรื่องภาพยนตร์เพราะฉะนั้นการทำงานของผมเนี่ยมันโอ้โหเรียบร้อยมากทุกอย่างเรียบร้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้อุตสาหกรรมของไทยกับอุตสาหกรรมของอินเดียเนี่ยมาโคกัน
ครับ ครับ
โดยมีพี่ปื๊ดนะครับเป็น
ครับ
เอาอีกแล้ว
ตัวนำ
ใช่ครับ
พูดอินเดียก็ไม่ได้
แล้วก็นิดหนึ่งนะครับนิดหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะเริ่มเนี่ยคือวันนี้เนี่ยรัฐบาลปัจจุบันก็มีนโยบายในการส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือ ที่เรียกว่า SoftPower
ครับ
นะครับภาพยนตร์นั้นก็เป็นหนึ่งใน เครื่องมือสำคัญนะเป็นสาขาหนึ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญ เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเราในฐานะเป็นหน่วยงานภาครัฐก็เป็นส่วนหนึ่งในการเตรียมความพร้อมนะครับในการที่ประเทศไทยนะครับจะได้ มี ศักยภาพแล้วก็ได้โอกาสในการที่จะสร้าง ประโยชน์นะครับ ทางเศรษฐกิจจากสื่อบันเทิงนะครับแล้วก็เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์นะครับ ซึ่งอันนี้เราคิดว่าประเทศไทยยังมีโอกาสไปได้ไกลอีกมากเลยนะครับ
สุดท้ายอยากให้ฝากช่องทางการรับชมอะค่ะ และสามารถย้อนหลังได้ที่ไหนบ้าง
ช่องทางการรับชมนะครับก็มีจากเพจของไทยทันเทรนด์เพจของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ แล้วก็วิทยากรที่มาพูดทั้งหมดนะครับเราก็จะไปเขาเรียกว่าไปปรุงแต่งนะครับทำเป็นคลิปสั้นนะครับออกในช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับในทุกแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเข้าไปที่ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยลิงก์ทั้งหมดก็จะเชื่อมโยงมาให้นะครับก็ฝากน้องๆนะครับรวมถึงพี่ๆนะครับรวมถึง พี่ๆของพี่ๆนะครับสำหรับการสร้างสรรค์งานนะครับไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุนะครับเรียนไว้เลยนะ
ได้ครับ
ผมขอนิดเดียวครับท่าน
ครับ
ทำไมต้องตัดภาพยนตร์ออกไปครับ
ภาพยนตร์นี่เป็นหลักเลยนะไม่ได้ตัดเลยครับ
เอาเมื่อกี้บอกว่าเราปีที่แล้วไม่มีใครผ่านเลยก็เลยตัดตรงนี้ออกไป
อ๋อเพราะว่าข้อเสนอมันไม่ได้จริงๆนะครับแล้วก็ผู้ที่เสนอโครงการก็ มีความรู้สึกว่าการให้ทุนแค่ปีเดียวเนี่ยแค่เขียนบทยังไม่ทันเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นข้อเสนอเราก็ไม่มากพอแต่เราตั้งใจมากนะอยากจะให้ทุนในการทำภาพยนตร์นะครับเรา
เออ ท่านครับผมเคยได้ยินมาว่ามันมีปัญหาเรื่อง ลิขสิทธิ์ครับว่าพอให้เงิน สนับสนุนแล้วผลงานเป็นสิทธิ์ของใครครับ
อ๋อของกองทุนชัดมากเลยวันนี้ถ้าพี่ เนี่ยมารับทุนจากกองทุนของเราเนี่ยสัญญาซึ่งร่างโดยสำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยเป็นกรรมสิทธิ์ร่วม
อืม อ๋อร่วมเหรอครับ
เพราะฉะนั้นถ้าหนังเราขายได้พันล้านเนี่ยนะพี่อาจจะหักค่าการตลาดไป50ล้านเหลือ950ล้านหาร2เลยนะแบ่งครึ่งนะกองทุนเอาไปครึ่งหนึ่งพี่เอาไปครึ่งหนึ่งเลยนี่เป็นกฎหมายที่ทันสมัยมากเพราะฉะนั้นเราบอกว่าเราเตรียม
อ๋อ
มันอาจจะเยอะเกินไป
โอกาสเราเตรียมความพร้อมเราเตรียมแหล่งทุนให้นะครับวันไหนเราเจอผู้ผลิตดีๆแล้วคอนเทนต์เราดีๆสักเรื่องหนึ่งเนี่ยอย่างกองอินเดียเขาก็ไม่ได้เขาทำหนังแต่ละเรื่องเขาไม่ได้คิดว่ามันจะดังทุกเรื่องนะเขาทำ10เรื่องเนี่ยเขาหวังว่ามันเกิด2เรื่องแล้ว2เรื่องนี้
ครับ
break even เลี้ยงอีก8เรื่องได้ทั้งหมดแต่ที่สำคัญคือมันทำรายได้ด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่ากฎหมายของทุนดีมากๆ
ใช่
ครับผม
กรรมสิทธิ์ร่วมแบ่งกันคนละครึ่งหักค่าใช้จ่ายตามความเป็นจริงสมมติว่าผมทำแล้วเนี่ยถ้าทีมไปทำการตลาดนะครับก็เอาบิลมาแสดงว่ามีค่าใช้จ่ายเท่านี้หักออกไปที่เหลือก็แบ่งครึ่งเลย
ครับ
นะครับก็ฝากน้องๆทุกคนนะครับน้องๆทุกคนที่ดูรายการนี้อยู่ดูช่องนี้อยู่ยุคข่าวอยู่เนี่ยทุกคนเป็นผู้กำกับได้เป็นคนเขียนบทได้และเป็นคนที่จะสร้างการเปลี่ยนแปลงให้วงการอุตสาหกรรมสื่อสร้างสรรค์ได้นะครับเชื่อมั่นครับ
โอเค